TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับชาวต่างชาติหลายๆคน แล้วกับชาวต่างชาติอีกหลายๆคน ที่ไหนคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขา คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์และบทสัมภาษณ์ของชาวต่างชาติ ในหัวข้อที่ว่ามีที่ไหนที่ดีกว่าเมืองไทยอีกบ้าง โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ทางช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องราวภายในคลิปนั้น คุณแชมป์เจ้าของคลิปได้ออกไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประเด็นหลักที่เขาสนใจอยากรู้ก็คือ มีที่ไหนที่ดีกว่าเมืองไทยอีกบ้าง โดยเขามุ่งเน้นสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่เคยไปมาแล้วทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลัก คนแรกเป็นชายมาจากเนเธอร์แลนด์ บอกว่าเคยมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และเขาเองก็เคยไปเที่ยวที่บาหลีบ่อยมาก และถึงแม้ว่าเขาจะชอบบรรยากาศแบบชาวเกาะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าบาหลีจะดีกว่าที่เมืองไทยหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาก็เพิ่งจะมาถึงเมืองไทย ต้องให้เวลาเขาได้สัมผัสอีกสักหน่อย แต่ลึกๆเขามองว่าเมืองไทยดีกว่า เมืองไทยมีสภาพแวดล้อมดีกว่าที่บาหลี และดูมั่นคงกว่าบาหลี คนที่สองเป็นสาวลูกครึ่งเวียดนามที่กำลังเที่ยวอยู่ในเมืองไทย และมีแผนที่จะไปเที่ยวต่อที่ลาว กัมพูชา และเวียดนาม เธอบอกว่าเธอเที่ยวในไทยมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เธอจะเที่ยวอยู่ทางภาคใต้ และมีหลายๆคนได้บอกเธอว่า เวียดนามกับฟิลิปปินส์ดีกว่าที่เมืองไทย อาหารเวียดนามอร่อยกว่าอาหารไทย แต่สำหรับเธอเองเธอคิดว่าประเทศไทยมีภูมิประเทศที่ดี เธอชอบเกาะพีพีมาก ความบันเทิงยามค่ำคืนก็ยอดเยี่ยม ผู้คนก็ดี วิวทิวทัศน์ก็สวยงาม แต่ถ้าให้เธอต้องตอบว่าที่ไหนดีกว่าเมืองไทย เธอก็คงจะต้องตอบว่าเวียดนาม เพราะตัวเธอเองเป็นลูกครึ่งเวียดนาม คนที่สามเป็นชายมาจากฝรั่งเศส เขาบอกว่าอันที่จริงแล้วเขาอยู่ที่สิงคโปร์ แต่มาเที่ยวหาเพื่อนที่เมืองไทยหนึ่งสัปดาห์ และสำหรับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆมาแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการมากกว่า แต่ถ้าให้ตอบจากรสนิยมส่วนตัวของเขา เขาขอเลือกสิงคโปร์ ทั้งนี้ในคลิปต้นเรื่องนั้นยังมีการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวอีกหลายคนนะ ซึ่งคำตอบของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ตามสิ่งที่แต่ละคนต้องการ และถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมแบบเต็มๆ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เรื่องแบบนี้มันมีแน่นอน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันยากมากที่จะเอาชนะประเทศไทย แต่ฉันเดาว่าลอมบอกน่าจะเป็นหนึ่งในชายหาดที่ยอดเยี่ยมมาก คนไม่พลุกพล่าน และแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นชายหาดที่น่าทึ่งด้วย คุณจะต้องชอบที่นั่น ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบชาวเกาะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันสนุกกับการสัมภาษณ์ของคุณ แน่นอนว่าฉันชอบเมืองไทย ส่วนอันดับที่สองก็คือเมียนมา และอันที่จริงแล้ว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีที่สวยๆ น่าไปเที่ยวอยู่เยอะมาก ซึ่งตัวฉันเองก็รักบาหลีเช่นกัน ฉันรักวัฒนธรรมและผู้คนของที่นั่น ส่วนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวฉันเฉยๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่าประเทศไทยจะสามารถรักษาวัฒนธรรมของพวกเขาเอาไว้ได้ และไม่กลายเป็นการท่องเที่ยวที่หวังผลทางการค้ามากเกินไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ หัวข้อนี้ดีมาก ทุกวันนี้มีผู้คนที่เดินทางเก่งๆอยู่มากมาย และผมก็มั่นใจว่าประเทศไทยจะอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของหลายๆคนอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อไม่นานนี้ฉันได้ดูคลิปมากมายเกี่ยวกับบาหลีและลอมบอก ฉันเองก็ยังไม่เคยไปที่นั่น แต่ฉันได้ใส่มันเอาไว้ในลิสต์ของฉันเรียบร้อยแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดได้ถูกต้อง มันไม่มีที่ไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนหรอก ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารเวียดนามดีกว่าอาหารไทยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังมองหาด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บาหลีไม่ใช่ประเทศ บาหลีเป็นเพียงเกาะเท่านั้น คุณควรเปรียบเทียบบาหลีกับเชียงใหม่น่าจะเหมาะกว่า และหากคุณอยากเปรียบเทียบกับประเทศไทย เราคิดว่าน่าจะยกเอาอินโดนีเซียมาเปรียบเทียบจะดีกว่านะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยบางส่วนก็อยากไปเที่ยวพม่านะ ส่วนตัวคิดว่าพม่ายังดีกว่านี้ได้อีกมาก หลายๆที่ก็ยังไม่มีภาพออกมาให้เราได้เห็นกันเลย และทะเลฝั่งอันดามันก็น่าจะดีไม่น้อยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องอยู่ ไม่มีที่ไหนสมบูรณ์ perfect ไปทุกเรื่อง สบายใจที่จะอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่น ถ้ามองว่าที่นั่นดีกว่าก็ไปอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ยังจะมีที่ไหนที่บูมกว่าเมืองไทยอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ บราซิลดีกว่าไทย ที่นั่นมีชายหาดที่สวยงามและอาหารก็อร่อย รวมถึงมีความหลากหลายของสิ่งต่างๆมากกว่าด้วย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมชอบคอนเทนต์แบบนี้มากๆ มันอาจจะไม่ถูกใจคนที่ชอบฟังแต่คำชมมากนัก แต่มันจะช่วยให้เราได้พัฒนายิ่งๆขึ้นไปอีก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ